โครงการ Envision the Future of Fashion นะครับก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทาง Epson ได้ร่วมมือกับทางสยามเซ็นเตอร์ในการที่จะเปิดโอกาสให้กับนักศึกษา ที่จะได้มีเวทีในการที่จะจัดแสดงแฟชั่นโชว์ เพื่อต่อยอดเข้าไปสู่ในเวทีระดับโลก ทาง Epson เองก็มีการนำนักศึกษามาที่ Solution Center แห่งใหม่ของ Epson นี้ที่มีอุปกรณ์เพียบพร้อมนะครับที่จะทำให้ตัวนักศึกษาเองเนี่ยได้มาเรียนรู้ก่อนว่าเครื่องทำอะไรได้บ้างปริ้นอะไรได้บ้าง แล้วก็รวมถึง factor ต่างๆ ช่วยในการที่นักศึกษาจะได้ออกแบบ แล้วก็ปริ้นออกมาในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ ในส่วนต่อมาก็คือว่านักศึกษาก็จะได้ไปที่โรงงานจริงนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าของ Epson เอง นักศึกษาก็สามารถที่จะเอาผ้าไปดูว่าเขาปริ้นยังไง เสร็จออกมาเป็นยังไง แล้วก็นำไปตัดเย็บเพื่อออกแสดงในแฟชั่นโชว์ได้ต่อไป ซึ่งพอนักศึกษาได้รู้กระบวนการต่างๆ และสามารถควบคุมได้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะสามารถที่จะต่อยอดออกไปในอนาคตได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเป็นดีไซเนอร์หรือว่าเป็นอาชีพตัวเองต่อไปได้ในอนาคตครับ
สิ่งที่ได้จากโครงการนี้นะคะนิสิตเองได้เรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมสิ่งทอ ได้เรียนรู้กระบวนการพิมพ์นะคะแล้วเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมการพิมพ์ต่างๆ เพื่อให้นิสิตสามารถนำไปใช้ต่อยอดในงานแฟชั่นในอนาคตได้ค่ะ
พวกเราได้ความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนกระบวนการทำงานของเครื่องมือด้วยค่ะ อีกทั้งพวกเรายังได้ประสบการณ์ดีๆจากทาง Epson ในการใช้เครื่องจริง แล้วก็ได้ลองสัมผัสผ้าเนื้อจริงๆด้วยค่ะ
คอนเซปต์ของพวกหนูนะคะคือ gravity ค่ะ คือความหลากหลายของพวกเราทั้ง สาม คนนะคะ จากหลากหลาย inspiration ค่ะ ของหนูก็จะเป็นมักกะรีผลค่ะ ที่จะมีความเป็นไทยค่ะ ของมิวนะคะก็จะเป็นโชโดค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของปรัชญาค่ะ ของมิ้นนะคะก็จะเป็นการทดลองตายก็ไปทางในเรื่องจิตวิญญาณค่ะ
การที่เราออกแบบลายผ้านะคะ ก็จะมีองค์ประกอบที่เยอะ มีสีที่เยอะค่ะ แล้วก็มีลวดลายที่แบบว่าเยอะมากๆเลยค่ะ ก็จะคิดว่าแบบ ลายผ้าที่เราออกแบบเนี่ย มันจะตรงตามที่เราคิดไว้ไหม ได้สีที่ผิดเพี้ยนไหม หรือว่าสีจะตรงตามแบบที่เราคิดไว้ไหมค่ะ
การพิมพ์ผ้าในสมัยก่อนนะคะ ก็จะมีกระบวนการที่มันหลายขั้นตอนนะคะ เนื่องจากว่าต้องมีการพิมพ์ผ้าหลายๆสีทีละสีนะคะแล้วค่อยออกมาเป็นผืนผ้าผืนเดียว
พอเราลองวิธี silk screen แล้วมันแบบสีออกมาไม่ตรงตามที่เราอยากได้บ้าง ก็เวลาเรา silk screen อะค่ะ สีมันเคลื่อน มันไม่ตรงตามแบบที่เราอยากได้ เครื่องพิมพ์ Epson นะคะ ช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ลดขั้นตอนในการทำอย่างมากเลยค่ะ ขั้นตอนการทำงานต่างๆ มันก็จะง่ายแล้วก็สะดวกต่อการใช้งาน แล้วก็ยังเพิ่มระยะเวลาให้เรามีเวลาไปทำอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
งานพิมพ์ที่ออกมาเนี่ยจะมีสีสันที่สดใส เพราะว่าหมึกพิมพ์ของ Epson นะครับ แล้วก็บวกกับเทคโนโลยีหัวพิมพ์ Piezo Electric Precision Core ซึ่งเป็นหัวพิมพ์ที่มีความละเอียดสูง ยิงเม็ดหมึกได้อย่างแม่นยำ ผนวกกับเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ แล้วก็ตัว mapping ของ Epson เอง ที่สามารถที่จะถ่ายทอดงานดีไซน์ออกมาได้อย่างสมจริง และก็สวยงามครับ
พอเห็นของจริงนะคะ ก็ได้สีตามที่เราคิดไว้เลยค่ะ
การ transition จากระบบ conventional เดิมๆ ซึ่งต้องใช้คนเยอะ ต้องใช้ box screen ต้องใช้น้ำเสียอะไรต่างๆ พอใช้ระบบ Inkjet Technology ซึ่งประหยัดไฟมาก แล้วก็ไม่มีน้ำเสียในกระบวนการ แล้วก็ปริ้นในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่จำเป็นต้องปริ้นเป็น volume volume ก็จะทำให้การทำงานต่างๆเนี่ยได้ทั้งผลงานที่ต้องการ แล้วก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยครับ ซึ่งจะทำให้สามารถที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นและอุตสาหกรรมสิ่งทอไปสู่ความยั่งยืนได้ ผมเชื่อว่าน้องๆที่เข้ามาได้ร่วมในโครงการนี้นะครับ ก็จะช่วยต่อยอดให้น้องๆได้ไปประกอบอาชีพ หรือว่าสามารถที่จะดีไซน์คอลเลกชันต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจจะทำให้ก้าวเข้าไปสู่เวทีระดับโลกได้เลย